มิติใหม่นะคะ New Normal ก็คือเราต้องอยู่กับคนก็มาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะเตรียมงานให้เป็นไปตามมาตรการ
รมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ทิยามิ
มุสาวาทาเวร
ท่านประธานได้จุดธูปเทียนแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะของ
ไม่ให้เป็นผู้เข้าไปอยู่ใกล้ภัยเหล่านั้น
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
การใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชน สำหรับการปฏิบัติสถานประกอบการนั้น เออจาก
สวากขาโตสัมโม สังฆังนามา ทายะ ติสรณีนะสหปัญจ กันครับผม สาธุมะยังพัน
มานิปัญจสิกขาปทานิ
นะคะค่ะก็เรียนเชิญท่าน นายแพทย์ประกรณ์นะคะได้
หนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
ซึ่งป้ายนี้จะการันตีนะคะรับรองการดำเนิน
วางวางขันดอกไม้ก่อนแล้วก็กราบสองครั้ง วิทยานี่จะสำรวจหิน มีอยู่สามประเภทหนึ่งมีหิน รู้ได้ยังไงต้องไปถามกรมทรัพย์
ในส่วนของศาสนสถานนะครับทางศูนย์อนามัยเนี่ยได้เลือก วัดแห่งนี้เป็นวัดต้นแบบ ของศาสนสถาน แห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งมีการเตรียมความพร้อมรวมถึงมาตรการต่างๆเช่น การ ประเมินโปรแกรมไทย Stop COVID ของกรมอนามัยนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่เตรียมความพร้อมของสถานประกอบการรวมถึงศาสนสถานด้วยนะครับอันที่สองก็มีความเข้มข้นในเรื่องของการจัดสิ่งแวดล้อมนะครับในในเรื่องของผู้คนทั้ง เจ้าภาพและ ลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็ได้จัดตามมาตรการที่ทางรัฐหรือว่าทางกระทรวงสาธารณสุขได้จัดไว้อย่างดีเยี่ยมครับจึงขอประกาศให้วัดแห่งนี้เป็นต้นแบบในเรื่องของการดำเนินงาน เรื่องของ COVID Free Setting ในวาระเปิดประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ขอเจริญพร วัดไพรพัฒนาโดยมีมาตรการที่ได้ทำจุดคัดกรอง ตั้งแต่ เริ่มมีโควิด อู่ฮั่นที่ประเทศไทยปิดประเทศ ก็โดยได้รับคำแนะนำจาก นายแพทย์ จากโรงพยาบาลศิริราช โดยเฉพาะที่วัดไพรพัฒนาแห่งนี้ไม่มีปรากฏว่า มีผู้ติดเชื้อเลยอันนี้เป็นที่เชื่อถือได้